วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
การออกข่าวปฏิวัติรัฐประหารของจตุพรพรหมพันธ์นั้นได้กระทำมาอย่างต่อเนื่องยาวนานและล่าสุดก็อ้างแหล่งข่าวจากหน่วยสืบราชการลับสหรัฐอเมริกาแต่ทว่าวันนี้ก็เหมือนถูกหน้าชาใจเมื่อสถานทูตสหรัฐอเมริกาออกมาแถลงว่าไม่เป็นความจริงตามที่จตุพรอ้างไม่เพียงเท่านั้นพลอากาศเอกสุขำพลรัฐมนตรีกลาโหมก็ยังบอกว่าจตุพรมีปากก็พูดมากเกินไปทำให้บรรยากาศการเมืองมีแต่เสื่อมเสียลงท่าทีอย่างนี้ของจตุพรก็เพื่อต้องการออกไปปลุกระดมมวลชนนปชเสื้อแดงให้ออกมาชุมนุมในขณะอีกด้านหนึ่งนั้นรัฐบาลพยายามเชิญพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในท่าทีที่สมานฉันท์ปรองดองณัฐวุฒิใสยเกื้อแกนนำนปชอีกคนก็เห็นด้วยว่ารัฐบาลควรเดินด้วยท่าทีนี้ถึงเวลานี้อาจจะต้องมีคำถามว่านปชแตกแยกออกเป็นสองสายหรือมีอะไรกินแหนงแคลงใจกับรัฐบาลหรือมีปัญหาอะไรที่ค้างคาใจจะต้องเคลียร์กันหรือไม่น่าสงสัยครับสุนทยานชื่นฤทัยในธรรมรายงาน